สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนกลับมาพบกับฟางอีกแล้วนะคะ คลิปของฟางในวันนี้นะคะ เกิดจากที่ฟางเดินดูต้นไม้รอบๆบ้านค่ะ แล้วก็ไปเจอเจ้าต้นฟิโลเดนดรอนใบมะละกอของฟางนะคะ มันมีอาการใบเหลือง ซึ่งก็ไม่แน่ใจว่าเกิดจากสาเหตุอะไร เลยจะมารื้อกระถางดูสักหน่อย ก็เลยคิดว่าจะถ่ายคลิปให้เพื่อนๆได้ดูไปด้วยกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเดี๋ยวฟางขอแนะนำรายละเอียดเล็กๆน้อยๆของเจ้าต้นนี้ก่อนนะคะ ชื่อภาษาอังกฤษของเขาก็คือ Philodendron Bipinnatifidum ถือเป็นไม้ฟอกอากาศชนิดหนึ่งที่มีใบที่ค่อนข้างเป็นเอกลักษณ์นะคะ แล้วก็มีความสวยงาม เหมาะกับการใช้ประดับตกแต่งภายในบ้าน หรือยังสามารถตัดใบมาใช้ตกแต่งมุมต่างๆในบ้านได้อีกด้วย การขยายพันธุ์ของเจ้าต้นนี้นะคะ สามารถทำได้หลายวิธีทั้งการเพาะเมล็ด การชำหน่อ แล้วก็การชำยอดนะคะ เขาเป็นไม้ที่ค่อนข้างชอบความชื้น ดังนั้นการใช้กาบมะพร้าวเนี่ยจึงเป็นวัสดุปลูกที่หามาใช้ได้ง่ายที่สุด ส่วนเรื่องการรดน้ำของเขานะคะ ควรรด 4-5 ครั้งต่อสัปดาห์นะคะ เขาเป็นไม้ที่ชอบแสงรำไรนะคะ ทีนี้เราจะมาเข้าเรื่องอาการใบเหลืองของเขากันเลยนะคะ อาการใบเหลืองเนี่ยอาจเกิดได้จากหลายสาเหตุ อย่างเช่นการโดนแดดจัดๆ หรือว่ารากเน่า หรือเกิดจากศัตรูพืชนะคะ หรือแม้กระทั่งใบของเขาหมดอายุขัยก็ใบก็จะเหลืองเหมือนกันนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยถ้าเราไม่สามารถหาต้นตอของสาเหตุที่เกิดขึ้นได้นะคะ ฟางแนะนำให้รื้อกระถางเพื่อเช็ครากจะดีที่สุด เดี๋ยวเราไปหาสาเหตุของเจ้าต้นนี้กันเลยนะคะ ฟางซื้อเจ้าต้นนี้มาได้ประมาณปีกว่าๆแล้ว ยังไม่เคยได้เปลี่ยนกระถางหรือว่าเปลี่ยนวัสดุปลูกเลย วันนี้ก็ถือโอกาสเลยแล้วกันนะคะ เดี๋ยวเราไปติดตามชมกันเลยค่ะ คือต้นเขาจะตั้งตรงไม่ได้แล้ว โอนเอ็นมาก เดี๋ยวเรามารื้อกระถางกันเลย เดี๋ยววัสดุปลูกอันนี้ฟางจะทิ้งเลยนะคะ เพราะว่าสังเกตแล้วราขึ้นแล้ว วัสดุปลูกที่ฟางใช้นะคะ ฟางจะใช้เป็นกาบมะพร้าวสับล้วนๆเลย แล้วก็อันเนี้ยคือฟางล้างน้ำแช่น้ำหลายน้ำละ เดี๋ยวก่อนเอาลงกระถางเดี๋ยวเรามาดูรากเขากันก่อน วัสดุเก่าเขาก็จะเป็นกาบมะพร้าวผสมดินแล้วก็มีแกลบด้วย จริงๆก็ไม่อยากยุ่งกับรากเขาเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวขอดู คือกลัวว่าอาการใบเหลืองของเขาเนี่ยจะเกิดจากการที่แบบรากเน่า แต่ จากที่ดูแล้วดูคร่าวๆ ไม่น่าจะใช่อาการรากเน่า มีหน่อแตกมา หลายหน่อเลย นี่ก็หน่อ คือต้นเขาค่อนข้างแข็งแรงมาก โคนอะไรก็ยังสวยดี ไม่ค่อยมีรอยโรคเท่าไหร่ งั้นเดี๋ยวฟางจะ จับเขา ใส่กระถางใหม่เลยนะคะ เดี๋ยวฟางจะกลบเขาให้สูงๆนะคะ เดี๋ยว หน่อที่เขาแทงออกมาก็ ปล่อยเขา ถ้าสมมติว่าเขาแข็งแรงเขาก็จะแทงขึ้นมาเองได้ ฟางไม่ซีเรียสอะไร คืออยากจะให้ต้นเขาตั้งตรงอย่างเมื่อกี้คือต้นเขาโอนเอ็นไปมามากเลย กดสักหน่อย จะได้แน่นๆ เมื่อกี้จากการเช็ค รากเขานะคะ เราไม่เจออาการรากเน่า ก็เลยตัดปัญหาเรื่อง รากเน่าไป ทีนี้ฟางก็เลยมามองว่าอาจจะเพราะแดดหรือเปล่า เพราะว่า มุมที่ฟางวางนะคะ แดดเขาจะเป็นแดดช่วงตั้งแต่เที่ยงเป็นต้นไปอะค่ะ แล้วเขาก็เหมือนจะ รับแดดเต็มๆ จะมีแค่เงาของกำแพงแค่นั้นที่ว่า กันเขาได้ พวกใบที่เหลือเนี่ย อย่างอันนี้ฟางเจออยู่3ใบค่ะ เราไม่ควรปล่อยเขาไว้เนาะ เพราะว่าอย่างอาการใบเหลืองเนี่ย ต้นจะดึงพลังงานมาก ทำให้มาเลี้ยงกับพวกใบที่เขามีอาการ ดังนั้นเราควรจะตัดใบเขาทิ้งเพื่อที่ว่าเขาจะสามารถเอาพลังงานเนี่ยไปเลี้ยงกับใบที่ยังดีอยู่ ฟางจะใช้คัตเตอร์คมๆนะคะ ตัดใบเขาจริงๆเราควรทำความสะอาดสักหน่อย <laughs> แต่อันนี้ไม่เป็นไร ไทยบ้าน แนวไทยบ้าน ก็ตัดเลย ชึบ นี่ ใบเหลือง จะบอกว่าก้านเขาค่อนข้างแข็งมากเลย ชึบ อีกหนึ่งใบ แล้วก็ใบนี้ แล้วก็ใบนี้อีกหนึ่งใบ ก็เสียดายนะคะ แต่ว่าก็ควรจะตัดอะเพื่อความสวยงามของต้นไม้เรา ก็จะเหลืออยู่เท่านี้ มีใบสมบูรณ์อยู่ 3 ใบแล้วก็ อันนี้ถ้าดูจากกาบแล้ว คือเขาเป็นกาบนอก น่าจะเป็นใบเก่าที่ไม่โต แต่มันก็เหลืองๆนะ ส่วนนี้ก็น่าจะโดนอะไรกินไป เป็นใบล่าสุดด้วย ออกมาไม่สมบูรณ์น่าสงสารมาก อันนี้ก็เช่นกัน น่าจะเป็นใบเก่า ซึ่งไม่โต สวยงามมากเลยค่ะ เดี๋ยวฟางจะใส่ปุ๋ยเขาสักหน่อยนะคะ ใช้เป็นปุ๋ยสูตร 13 13 13 นะคะ โรยรอบโคนต้น ไม่ต้องเยอะ เพราะว่าก่อนหน้านี้เขาไม่เคยได้ปุ๋ยเลย เดี๋ยวเขาจะช็อก ตามด้วยหินโรยหน้า เพื่อความสวยงาม เนี่ยค่ะ วัสดุปลูกเก่าเขาเป็นรา ก็ถือโอกาสเปลี่ยนไปเลย เดี๋ยวหลังจากนี้ก็อาจจะเปลี่ยนที่วางเขาใหม่ค่ะ เพื่อกันไม่ให้เกิดอาการใบเหลืองอีก วันนี้ก็อาจจะเป็นแค่แบบทริคเล็กๆน้อยๆ หรือสาเหตุเล็กๆน้อยๆ อะไรประมาณนี้นะคะ ไม่ได้แบบมีสาระอะไรเท่าไหร่ ก็อยากจะมาทำคลิปให้เพื่อนๆได้เห็นด้วยว่า คือมันเป็นต้นไม้ที่ใบค่อนข้างมีเอกลักษณ์แล้วก็สวยงามมาก เดี๋ยวถ้ายังไงฟางขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า เดี๋ยวมารอติดตามดูนะคะว่าฟางจะมากับต้นไม้อะไรอีก วันนี้ก็ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ